สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ เรื่องราวข่าวสารทางการเมืองยังคงเป็นข่าวที่หลายคนนั้นให้ความสนใจและก็ติดตาม โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการชุมนุมของกลุ่มม็อบ ราษฎร กลุ่มม็อบนี้เนี่ยนะครับ ไปทำกิจกรรม เวลาโดนคดีความ ก็จะมีสส จากพรรคหนึ่ง แล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ไปช่วยกันประกันตัว ออกมาเป็นประจำ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล หรือที่หลายคนตั้งฉายาเพื่อจำกันง่ายว่า เจี๊ยบคอนถม นะครับเพราะเธอว่าเธอเป็น คนนครปฐมนั่นเอง ล่าสุดครับ นางสาววริศนันท์ศรีบวรธนกิจ ผู้ประสานงานเครือข่ายภาคีประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็เธอทำหน้าที่เป็นแอดมินเพจเชียร์ลุง พร้อมด้วยนายทิติวัฒน์ธนการุณผู้ประสานงานเครือข่ายภาคีประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมกับสมาชิกอีกจำนวนหนึ่ง เดินทางไปที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2564 เพื่อไปยื่นหนังสือถึงคุณชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมของ เจี๊ยบ คอนถมหรือว่านางอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ซึ่งก็มีคุณแทนคุณจิตอิสระเลขานุการคณะทำงานประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนเนี่ยนะครับมารับหนังสือ นางสาววริศนันท์เนี่ยก็บอกว่ารู้สึกกังวลใจกับพฤติกรรมการแสดงออกของนางอมรัตน์
ไกลจากนครปฐม
รวมถึงการแสดงออกในโซเชียลมีเดีย
ท่านประธานคะดิฉันขอกราบเรียนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของประชาชน ที่ไม่สบายใจกับการใช้ตำแหน่งสส
กรณีที่ มีการออกหมายเรียก
แล้วก็เดินสายเนี่ยไปประกันตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาว่า
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 กับนักศึกษาประชาชน
กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา
เว้นแม้แต่นักสิทธิ
112 ก็ขอให้ประธานสภาเนี่ยช่วยตรวจสอบพฤติกรรม
ไม่เว้นแม้แต่เด็กที่เยาวชนที่มีอายุ
และตรวจสอบว่า วงเงินประกันนั้น
ในระยะ
เกินวงเงินหรือไม่
นี้มีคน
รวมทั้งยังมีพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดีย
2 และ
แสดงออกแบบฉวัดเฉวียน
นะคะ
และก็มีความพยายามหมิ่นสถาบัน
ออกหมายเรียกคดีที่มีอัตราโทษ
มาตรา 112 เนี่ยนะครับมีความจำเป็นกับสังคมไทย
ตั้งแต่ 3 ปี 5 ปีเป็นอัตราโทษที่เทียบกับ
เพราะยังมีเยาวชนและคนกลุ่มหนึ่งกำลังสับสนกับข้อมูลที่ได้รับอย่างบิดเบือน
ฐานการเตรียมการก่อการกบฏและเป็นอัตราโทษที่เท่ากับ
จากคนไม่หวังดี จนเชื่อไปแบบนั้น
คนตายโดยไม่ได้เจตนา
และก็ยังมีสสเนี่ยคอยให้ท้ายด้วยการแสดงออกทางพฤติกรรม
การ ฉันได้เข้าฟังร่วมสอบสวนในหลายๆครั้ง
รวมทั้งไปประกันตัว หากไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้
ว่า เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวน
เราจะลงชื่อเพื่อดำเนินการถอดถอนต่อไป
มีการออกหมายเรียก โดย ยังขาด
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับทางเครือข่ายก็จับตาผู้กระทำผิด
ความ นะคะ ก็ไม่ได้มี
ตามมาตรา
ครบถ้วนนะคะ
112 พร้อมส่งเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วย
ที่ชัดเจนเป็น หมายเรียกโดยข้อความเกินเลยด้านกฎหมายมาก
นะครับนี่เป็นการเปิดเผยจากทางด้าน คุณวริศรา
เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ขออภัยวริศนันท์
คดี
ศรีบวรธนกิจนะครับ
ประชาชนที่เห็นต่างจากรัฐบาล
ในขณะที่คุณ ทิติวัฒน์ ธนการุณผู้ประสานงานเครือข่ายภาคีประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 และก็ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงทำคุณูปการที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากมายทั้งสองพระองค์ ทรงเหน็ดเหนื่อยทำประโยชน์ให้บ้านให้เมืองมากมายก็อยากให้เยาวชนได้ศึกษาข้อมูลซึ่งสามารถค้นหาดูในโซเชียลมีเดียต่างๆตามความถนัดและขอให้มีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เพราะประเทศไทยจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีความรักต่อสถาบัน นี่แหละนะครับทั้งสองท่านพร้อมกับสมาชิกไปยื่นให้คุณชวนนั้นช่วยตรวจสอบนะครับพฤติกรรมกันก่อนแต่ว่าถ้า ยังไม่หยุด นะครับยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ ทางกลุ่มก็จะล่ารายชื่อเนี่ยนะฮะไล่เจี๊ยบ คอนถมพ้นจากสภา เอาละครับเกาะติดกันต่อ นะครับ ว่าเรื่องนี้สุดท้ายจะลงเอยอย่างไร คุณชวนหลีกภัย ในฐานะที่ เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร จะมีการตรวจสอบพฤติกรรมของ เจี๊ยบ คอนถม นางอมรัตน์โชคประมิตรกุล หรือไม่ และบรรดา สมาชิกผู้ประสานงานเครือข่ายภาคีปกป้องสถาบัน จะเดินหน้าล่ารายชื่อ กันเมื่อไหร่ นี่เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันครับ